เฮ้ย ใครมาแอบเอาผลควันมาไว้ตรงนี้เนี่ย ไง เฮ้ย ผลควันนี่เข้ากับเราเลยสีขาว ขอผลลาวา ขอผลลาวาฉันมีแต่ผลควันน่ะ เอาให้คนนี้ดีกว่า เอาไปเพื่อน ฮึบ ขอผลลาวา มันทิ้งไม่ได้ bloxfruits มันทิ้งได้ยัง ฮึบ เอา drop นี่มันทิ้งไม่ได้ มันทิ้งไม่ได้นะนายเห็นไคโดปะฮ่าฮ่าฮ่าขอผลลาวานายพูดเป็นคำเดียวแล้วไงเนี่ย ตลกดีนะฮ่าฮ่าฮ่าเป็นลูฟี่เกียร์ห้าต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร ดีดหน่อย ดีดขำ นายชื่ออะไร วิ่งบน <laughs> วิ่งบนเลยอ่าเราก็ดีด ฟังไทยออกไหมเนี่ย นายเข้าใจฉันเปล่า หรือว่าเป็นต่างชาติแล้วแปล ขอผลลาวา <laughs> มันพิมพ์เป็นคำเดียวอ่ะ เจ้าหมอนี่ตลกดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย เอาอันนี้ก็คนไทยเหรอทำไมโชว์ลาวา เธอ เห็นเจ้าไคโดปะขอผลลาวา ไม่ให้ นี่ไงคนไทยว่าแล้ว มันโชว์ผลลาวาก็คือมันเข้าใจ ขอฟาร์มสุ่มเองดิ เจ้าหมอนี่มันพิมพ์ได้ประโยคเดียวน่ะ น่าขำชะมัดเลยอ่ะนะ ฮ่าฮ่าฮ่าพอยัง เราเราดีดพอยัง หัวเราะพอยัง ใช้ผลแสงด้วย มีผลแสงแท้ๆ ยังมาขอผลอีก ขอผลลาวา <laughs> ไม่เลิก ไม่เลิก เฮ้ย เกิดการอาละวาดเกิดขึ้น ฮ่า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 มีใครเห็นไคโดปะศูนย์นาที ขอผลลาวา ใครมาตีใจเย็น <laughs> ตอนนี้ตรงนี้จะกลายเป็นสงคราม เฮ้ย อย่าตีกันเซ่ เดี๋ยวเจอนิกะขยายร่าง อืม เฮ้ย <laughs> นิกะยิงลำแสงว่ะ เปิด พี วี พี กันแล้ว มันมีคนไม่จบ เฮ้ย เจ้าหมอหน้าหนอ นิกะขยายร่าง <laughs> ขยายร่างก็แตกละ Please four no four please four ไม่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  เทพนิกะขยายร่าง เฮ้ย ตีจังเลย ฮ่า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  เฮ้ย อะไรเหรอ ไม่มีอะไร <laughs> ก็เมื่อกี้มันตีเราอ่ะ ตีฉันทำไมเนี่ย นายเลเวล สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แน่นอน โทษทีนะ ฉันไม่พูดอังกฤษ แล้วที่พิมพ์นี่คืออะไรวะเนี่ย แล้วนายพูดอะไรอ่ะ ฉันพูดภาษาฝรั่งเศสนะ โอเค โย่ สวัสดี เกียร์ห้า ใช่ นายเห็นไคโดปะ นายมีผลปะ ผลอะไรล่ะ ผลอะไรก็ได้ ผลแสงอ่ะ ผลแสงนะ มันทิ้งไม่ได้นะ ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่าแนวมันมาจากไหนอ่ะ สุ่มน่ะ ว้าว บายนะ บ๊ายบาย โชคดีเด้อ อู้ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันทุบอะไร ทุบอากาศ <laughs> ยังลงไม่ถึงน้ำเลยโย่ได้โปรดคุณสุ่มได้ไหมฉันคือโจรสลัดน่ะเยี่ยมทำไมฉันต้องสุ่มให้ทหารเรือด้วยอ่ะฉันก็ต้องการให้ใครสุ่มผลให้ฉันน่ะเพราะว่านายใจดีอ่ะคนไทยปะเห็นใส่สร้อยสร้อยซัสอาจจะว้าวฉันไม่ใช่คนไทยอ่ะโอเคโทษทีได้โปรดสุ่มให้ฉันนะเฮ้ยหนวดขาวเกิดนายต้องไปฆ่าอ้าวจะบอกว่าไปฆ่าหนวดขาวหนวดขาวอ่ะ เฮ้ย เพื่อนนายตีฉันอ่ะไม่ใช่เพื่อนฉัน ก็พวกนายเป็นทหารเรือนี่ สายฟ้ายางยืด เรียบร้อยละตามฉันมา เอ้ามันออกไปแล้วว่าจะให้เขาไปฆ่าหนวดขาวแล้วเราก็จะสุ่มผลให้นะ จะรีบร้อนไปไหนเดี๋ยวไอ้หนุ่มเอออุตส่าห์จะมอบภารกิจ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมแบบเรือผีสิง ไม่มีคน เอาเจอแล้วว่ะอ๋อมันต้องกระโดดออกมาถึงจะเห็น โย่ ตีฉันทำไมเนี่ย ขยายร่าง พีทโฟดอะไรวะเนี่ย ตีเราแล้วพีทโฟดไม่โย่โย่เห็นไคโดปะ นิ่งเลยรู้จักไคโดปะเนี่ยอัสลาบลาสลาโอเค ไงสวัสดีกิฟมีโฟดฉันกากน่ะ เฮ้ยมีผลแสง <laughs> ทำไมพวกมีผลดีๆมันต้องมาขอก็ได้อะนายต้องเลเวลสี่สิบฉันจะให้ผลนายโอเคเปล่าโอเคไปฟาร์มซะเขาเวลสามสิบสองนะครับ อีกแปดเวลเพื่อน <laughs> รู้ที่ฟาร์มปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะรู้ ไม่น่าจะเข้าใจด้วยซ้ำโย่ <laughs> ตีอีกแล้ว ทำไมคนใน Blox Fruits มันชอบตีวะตีฉันทำไมเนี่ยเฮ้ยเหนื่อยใจเหลือเกินไอลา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 พี่ไม่ออกฆ่า เฮ้ยมันต้องการฆ่าเรา สายฟ้ายางยืด โอเคอ๋อฮ่าฮ่าฮ่ามันสนุกนะ สนุกตรงไหน <laughs> ตีทีเดียวแตก gear5 เกอร์ห้าใช่นายคือเพื่อนของฉันไม่ นายคือศัตรูเอาออกไปเลย โอ้เฮ้ยโย่ลูฟี่ฉันคือเอสพี่ชายของนายหาจำได้ปะไม่ไม่ไม่เอสตายไปแล้วฉันต้องเปลี่ยนชุดน่ะไม่ฉันยังไม่ตายนายโกหกฉันคือวิญญาณของเขานายเท่านั้นที่เห็นฉันไม่ไม่ฮิฮิฮ่าฮ่าฮ่าฉันขอผลได้ไหมเอสไม่ขอผลหรอกโย่โย่ <laughs> เวลตันแกต้องการอะไร สวัสดีเจ้าเลเวลหนึ่งไงนายคือผู้เล่นใหม่ใช่ไหมใช่ครับผมเห็นเกมนี้ใน YouTube โอเครอนี่นะเดี๋ยวไปสุ่มผลให้เขากันนะเป็นลูฟี่ gear5 เราจะได้ผลที่ โบโอ้โหผลนี้ ก็อาจจะพอได้ใช้ไปก่อนเจ้าหนู นี่ เอาไปเลย เก็บแล้วเก็บแล้วเฮ้ยมีคนวิ่งมา เฮ้ยนายให้คนนี้ นี่โอเคกินสิ อร่อยไหมล่ะเฮ้ยเจ้าหมอนี่เวลตันบวกไหม รู้สึกว่าเป็นลูฟี่เกียร์ห้าแล้วยังไม่ได้บวกกับใครเลยอ่ะเฮ้ยรู้สึกว่าเขาจะบวกนะ เห็นไหมดูก็รู้ มา ฮึบจับยก อืมเอาไม่สร้าง damage พุ่มดิครับเฮ้ยเขาเป็นเผ่าเงือกว่ะเขาลงน้ำมา นี่ มานี่มาตรงกลางมาตรงกลาง เหมือนเขาจะเหลี่ยมลงน้ำเลยว่ะดูดิเขาจะยืนขอบขอบรอลงน้ำเสมอ <laughs> มาตรงกลางดิเพื่อน หรือว่าเราจัดลงน้ำเลยเหรอ ฮึบทิ่ม นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ได้ จับทุ่มเอาไม่ได้วะ ทุ่มแบบนี้โดนด้วย ไม่ไหวแล้วนะ ลูฟี่จะต่อยรัวแล้วนั่นน่ะ <laughs> ลูฟี่เริ่มเซ็ง อ่ะเดี๋ยวใช้ skill ไปก่อนอ่ะยังไม่ต้องต่อยรัว ทุ่มลูฟี่กระโดดน้ำ ลูฟี่จิ้ม เฮ้ยจับยกเออ ขอสักยกอ่ะไม่ได้ ลูฟี่ไม่ไหวแล้วนะ ลูฟี่ตีธรรมดา เออ โอ้ลืมไปว่า เราจกไอ้ skill C ก็จมน้ำอีกอะ เฮ้ยเซ็งจัด <laughs> ลูฟี่เซ็ง นายรู้เปล่าลูฟี่เซ็งจะเป็นไง นายก็จะโดนต่อยรัวไงล่ะเพื่อน ปึ๊บตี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 เออ <laughs> ลูฟี่เซ็ง เฮ้ยแล้วมันมีใครมาช่วยเนี่ย เดี๋ยวเจ้าหมอนั่นผมจะจับยก จับยก เอ้าไม่ได้ปะ รอจับยกรอจับยก เอ้ามันจะจมน้ำตาย วัด เฮ้ยมีคนแก้มือว่ะ ถ้าเขามาสู้บนบกเนี่ยผมจะไม่เออตีรัวนะผมมานี่เพื่อน <laughs> ไปอีกละไปอีกละ ยูเว อม <laughs> มันไปแต่น้ำมาดิ นี่ อยากลงน้ำนักใช่ไหม ตุ้มตำตุ้มตำ อันนี้ไม่โดนเลยฮะ skill นะ ลงน้ำผมก็ต้องตีรัวแบบนี้ไง อืม เขาเล่นหนีแล้วครับอย่าหนี อย่าหนีเพื่อนเออ ฟัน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  เฮ้ยอยากเอา skill พาฆ่าป่ะ แต่ว่าน่าจะยากเออ เฮ้ยไกลตายแล้วไกลตายแล้ว ยูวี โอ้ไม่โดน ผม <laughs> พอแล้วนาย โอเคขอนอกเรื่องหน่อยนะฮะคือพระตื่นเนี่ยมันสามารถโดนกดลงน้ำได้นะเดี๋ยวผมลอง skill C ของอันนี้นะ เฮ้บ นี่เห็นไหมสังเกตเลือดเพราะว่าผมเคยทำคลิปหนึ่งผมเป็นพระแล้วโดนเอ่อ skill โมจิ skill V กดลงน้ำไงแต่คนดูบอกว่าพี่พระมันลงน้ำได้คือลงน้ำกับโดนกดลงน้ำเนี่ยมันคนละอย่างกันนะอันนี้คือลงน้ำได้ครับแต่ว่าเราก็สามารถโดนกดลงน้ำเออได้เช่นกันเพราะฉะนั้นใครเล่นผลพระตื่นก็อย่าชะล่าใจนะพวกที่เอออยู่ในน้ำมันพร้อมจะกดเราทุกเมื่อ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ luffy gear5 ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ฮอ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 